สบายดีเอฟซีทุกหมองทุกบอลบพราว่าฟังลาวั่งไทยผู้จิตทมมอนในแข่งเนาะและผู้ที่อยู่ตางประเทศและผู้ที่ตามทุกถูกทุกคนตอนนี้กะมาเก็บผาบรรยากาศนี่แหละเอาตอนเก็บตู้เอาตู่ขึ้นเพี่น้องให้น้อตอนเก็บตู้เนี่ยทำเกิดกะจิไปต่อตาแล้วเกาาพี่น้องนาะเก็บตู้ขึ้นบรรยากาศเอาพี่น้องนาะตอนเศร้ากับตาเ่อ ครับเออผู้จัดการที่ดูผู้สู่คนนักพ่น,อนอ <laughs> ้องเนาะก็นี่แหละ <c oughs> ให้พี่น้องเห็นว่าเออนี่ <c oughs> บรรยากาศเป็น้องไดเนาะไม่ได้พี่น้องยังบรรยากาศกันเท่าวันนี้พี่น้องบรรยากาศกันพี่น้องเนาะตอนรัส่งพี่น้องางานเท่ากัน เก็บเครื่องเก็บตู่หนเถียงเนาะเก็บตู่เก็บเครื่องเสียงนูเรียเนาะจะเอาจะเอาเดือดแปดเป็นก้อนอุ้ยพี่นหนูธรรมดาแล้เดือดแปดนักหลายลินได้หมดสามลอยล นักเนาะเ <Yeah. S 1> นี่ยพวกสาวไปนนอะเก็บเครื่องกับสีเดินทางไปตะแล้วเก่านกเนอ่อยไปเนาะก็บุญปลาเพื่อน,นองเนาะ,นนะ <Yeah. S 2> แต่ว่าตัวดีเป็นตู้พื้อนนี่สิแต่ใส่แห้งาคนข้น,นอปเนาะน ว่าขันตูแทนตอนี้ใส่เข็นแต่พป่น้องๆมันสูมันสูญสลายแต่ใส่เข็นเป็นพวอรับโอ้ยแํมครับโดยสุภหน่พี่ดองบรรยากาศตอนเลิกต้นเลิกแพี่น้องนาอดอกไฟยังพันลวลงอยู่เลย เดี๋ยวมเลยคพี่น้องเนะาะตัวนี้ระบบของนุ่มแสงเดียนอยู่ประมาณนี้ตัวนี้พี่น้องหัวเอาหัวโต๊ะตั้งขึ้นน้ำอะางพี่น้องท่านนี้ก็สิมีโต๊ะตั้งนั่นแหละมันลาซากะที่ลาซาน้ำโต๊ะตั้งเลยครพี่น้องเนาะขั้นเวทีนี่ไหวอยด้พี่น้องเราเห็ดไหวอยู่ได้รางานเราเหตุข้าวเดียวเออเวทีหนีบริยดนใช้เวลาบริยดน ก็ที่ว oui ่าอยากนำตัวต uh, ั 8, nah ้งแน่แล้วพ <su ี่น้องเก็บกระป๋องนำแน่ของนี่โบได้หรอเปล่พี่น้องเนาะตัวตั้งเอาพวกตังค์ขึ้นโอ้อยู่ทางฝุ่นกัเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะว่าคืออุ้มขึ้นนี่ก็เขาถอดเอฟซีลายๆนะพี่น้องเนาะโอ้ยสัญญาณมันโบด้ายนะพี่น้องเนาะมันแบาวันนี้มันโบด้มันเออเลอะไล่เพราะว่า คนก็ใส่หลายแน่พี่น้องเลิกต้องโคตอดปีตอดน้องตัดตัวได้แล้วแกะโตไหมน้อพี่น้องเนาะแล้วแกะโตไหมเห็นใจได้ไหมขวนอี่แล้วเดอ็กยืนเทียงขื่นอยู่กันจนเดอกตื่นมาเห็ดข้องกินให้กินอกีกว่าให้ยังกินกุ้งเนเลปลาโอ้พว่าพว่าลาปลาไม่ให้เนาะขึ้นฟ้าเราสิบโลด้วยพี่น้องเลยโอ้ดึงโอ้ละาสิบโลเจ็ดโลห้าสิบโล รอกเลยตัวุ่นดีพอบาดเพิ่นให้อุ่นนะฟ้าขัางนี่เป่นของอยู่ของกินศิลปะปลาสู่พี่สู่น้องมีกินน้ำหนองเนาะตรงนี้ยังมเช้านี่บรรยากาศอืมพี่น้องเอ้ยตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ1 9องศาแปลองศาแต่ตอนก็เป็นนให้แน่314ฝนน้ำหนองน้ำมันห่อนอยู่เดเอาหนองกูทั้งเซ่ฝนน้ำผี่น้องเนาะ ชาวบ้านก็นสิปลูกผักพวกเครื่องปูพักเนี่โอ้ลยลายหลายเลยพี่น้องเราปลูกของฟังขึ้นลายหลายเพราะว่าทุกวันพฤหัสหรืันสิมีตลาดนัดหมองที่จา้างพาไปเดินนั่นแหละนี่แหละชาวบ้านก็นมีอาชีพนั่คือปลูกเอ,อ่อผักผักปลูก,ลกงาปลูกทามาปีเนาะพี่น้องเนาะเขาไปขายตลาดนัดตลาดนัดพวกเนี้ยใหญ่เดยกันไผบ่ทันได้เบิ่งก็เขาไปเบิง่งในคลิปจานเ้อพี่น้องเด้อก็สิมีอ,อืม ตลาดเพิ่ง <imprisoned> ย anyway, ้ายไอโอ้ทางพี่มีไอหนีดเก็บเครื่องเราทั้งหมเตรียมเลยนพี่น้องเนาะนี่แหละก็ยังหลายคนอยู่เนาะัดสไลเดอร์เก็บเรียบร้อยก็มองเดินทางไปนะพี่น้องเนาะคือจะไปงานต่อเนาะพี่น้องเนี่ยเขาทางนี้เนี่ยาะพี่น้องเนาะเทาเวสาก็ลงโคตสวนลงโคตสวนลง อันนั้นเดี๋ยโอ้โหเได้ผมเป็นหัวฉะนั้นที่เป็นแดนไผแดนม,มันครับพี่น,อน,น,น้องเนาะนี่แหละดงหดสวนทางนี่อยเก็บเครื่องพี่น,อน,น้องเนาะถ้าเนี้อยเก็บเครื่องขึ้นเตรียมออกเดินทางพี่น,อน้องจ๊านอยเก็บเครื่องเรืยกยกันเสียออกเดินทางไปทางพผ่นไหนน้องลำจันพีออออกก่น้องเออออกจากน้องลำจันไหม <laughs> ไปตะแล้วนะน,น้องแถวตะแล้วเก่านะี่แหละ กำลังจะเอาเครื่องลงบรรยากาศพี่น้องตอนเสารเก็บเครื่องหลังจากมืองานแล้วก็จะยุ่งซ้ำนี่เป็นพี่น้องเด้อบรรยากาศไรนี่แหละอ่ะคือเมื่อคืนนี่ไลฟ์สดโอ้ยพี่น้องเลยมันกระตุกกระตักสัญญาณเนานะพี่น้องเนาะคนหลายขึ้นทีวีแล้วเลยเขาใส่โทรศัพท์หลาย กัญญาณก็สีกระตุกกระตักแน่อาจจะบริเวณอันนั้นเนี่ยนะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆอีกครั้ง,นงหนึงออ่ง,ง,ไ,นนงญญดได้พี่น้องเด้อโทษขออภัยหลายๆอีกครั้งหนึ่งผีแต่ว่าตอนแล้วเก่าคือสีโบปันใดเนาะพี่น้องเนาะสัญญาณนี่ก็สีดีกว่ดยุพีอยู่เด้อพี่น้องคือสีดีกว่ดยุดอกเพราะว่าอย่างยูุหามันเป็นเอ่อขึ้ชนใหญ่เนี่ยล้วก็มันอยู่ในเขต มุมชนเนี่ยนะ <Yeah. S 1> เรื่องื่อคืนนี่ป้าทวดพี่น้องเนาะคนเอฟซีเป็นโอ้ยให้หล่นลามิซี่ทั้งเมืองไทยนะเป็นอยู่เมืองไทยเป็นว่าเด้อพี่น้องเป็นว่าโอ้ยเบิ่งอยู่ไทยเด้ออยู่กทั้งหมดยากกลับบ้านเด้อทันชิวันบ้านกูทันชิันบานกามีนะพี่น้องเนาะโอ้ที่ว่าข้อเพลงนัน่นนะที่อเ,เอาไปตอบข้อมินแต่ข้ออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันช่วงนีนก้กาเังกำลังเรีนดนตรีอยู่น้อพี่น้องเนาะกาสิยงบริตอบคอมเมนต์พี่คอมเมนต์น,น้องแต่ว่ากาก็ยังอยู่ในใจอบอุ่นคือน,เ,นเราอยู่ในใจเสมอคือนเราด้วพี่น้องเด้อคือว่าแหละคนออกไปทำงานอยู่ไทยน้พนอพี่น้องเนาะทำงานอยู่เวียงจันท์ก็มีผู้บางคนก็โอ้ยว่าสันเขาอ,อยู่เวียงจันท์พี่เด้อเขาอยากเมื่อบ้านเนี้ยสันโดยติดพลาดอัธีน้อพี่น้นองเนาะ ก็เลยบ่ได้กลับมาบุญบ้านตัวเองก็บ่เป็นหยังพี่น้องโอกาสน,น้าฟ้าใหม่ยาก,กมาก,ก็ได้พี่น้องอเขานาะทีเฮาก่อนเหมือยังก็นเลยครักำลังเก็บเป็นที่อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสู่สู่สำหรับชีวิตพี่น้องนะทวันข้างหน้านที่ดีของพวกเฮา นี่แหละออกไปจากแต่ลาาแล้วเขาเลยก็สิไปวันที่สิบเจ็ดขึ้ยูดอนแย้งน้อพี่น้องเนาะคือไก่นี่ออกไปนี่ไก่ไก่ซุยไก่ไก่นี่ออกอยากสุยไปยูดอนแย้งเลยพี่น้องเด้อวันที่สิบเจ็ดเลยพี่น้องเด้ออ่ะต้นเต่านี่ก็สับเซลล์ใบสมีแล้วพี่น้องเนาะขอขอบคุณไลายๆทุกหมองทุกบอลน้อพี่น้องเนาะพี่น้องคิปอีกสรุปไว้ซใบสมีต้นเสาโอ้ยหนาหมอกเลยพี่น้องเนาะหมอกหลายๆคลิปนีกเซลล์ใบสนีเลยพี่น้องเด้อ ขอขอบใจทั้งเอ็กซ์ี like สุขหม่ทงสุกบอลว่าฟังเล่าฟังไทยถุงตัวทอมอร์ลผีจังประเทศทั้งเหนือทิมมี่ยุบอัลซ์มี่อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสู้สบายดี